This is a demonstration of Flip for Mac.
3P กับการผลิตรายการโทรทัศน์ Pre-production คือขั้นตอนการเตรียมงานก่อนที่จะผลิตรายการ Production คือขั้นตอนการผลิตรายการ Post-production คือขั้นตอนสุดท้ายเป็นการตัดต่อก่อนที่จะนำไปเผยแพร่ Pre-production ในขั้นตอนนี้คือจุดเริ่มต้นของการทำงาน หากมีการวางแผนเตรียมงานไว้ดี มีรายละเอียดวิธีการอย่างชัดเจน แม้จะต้องใช้งบประมาณใช้เวลามากกว่าขั้นตอนอื่นๆ ก็คุ้มค่า เพราะจะทำให้การทำงานในขั้นตอนอื่นๆ สะดวก รวดเร็ว ลดปัญหาต่างๆ ได้เป็นอย่างดี โดยมีรายละเอียดที่สำคัญดังนี้ 1. การวางแผน 2. การจัดทำเนื้อหา 3. การเขียนบทโทรทัศน์ การประสานงาน Production เมื่อถึงขั้นตอนนี้ คือการนำแผนที่ที่คิดไว้มาปฏิบัติให้เกิดผลเป็นรูปธรรม แม้จะไม่ตรงตามแผนที่ที่คิดไว้ทั้งหมด แต่ก็จะพยายามเดินตามแผนให้ได้มากที่สุด โดยยืดหยุ่นในการปฏิบัติแต่ยืนหยัดในหลักการ ในการถ่ายทำนั้น ควรเลือกใช้อุปกรณ์ให้มีความเหมาะสมกับรูปแบบของการรายงานได้ดังนี้ การถ่ายทำในสถานที่ มีข้อได้เปรียบคือ สามารถควบคุมแสง เสียง และจัดตกแต่งฉากได้โดยไม่ต้องกังวลกับสภาพดินฟ้าอากาศ ฝนตก อากาศร้อน อากาศหนาว สามารถควบคุมได้ทั้งหมด ถ่ายทำได้รวดเร็ว เพราะส่วนใหญ่จะมีกล้องไม่ต่ำกว่า 3 กล้อง จะทำให้การถ่ายทำได้อย่างต่อเนื่องจากหลายมุมมอง การถ่ายทำนอกสถานที่แบ่งออกเป็น 3 แบบ คือ 1. แบบใช้กล้องเดี่ยว 2. แบบใช้กล้องมากกว่า 1 กล้อง 3. แบบใช้รถ Post Production การตัดต่อเป็นงานขั้นสุดท้ายที่สำคัญมาก แม้การถ่ายทำมาดีเพียงใด แต่ถ้าหากตัดต่อไม่ดี รายการก็จะขาดความสมบูรณ์ ไม่น่าสนใจ ขั้นตอนนี้จึงต้องพิถีพิถันทั้งด้านเทคนิคและศิลปะ ซึ่งมีลำดับขั้นตอนทำงานดังนี้ การตัดต่อแบบออฟไลน์ เป็นการตัดต่อที่ยังต้องเน้นเทคนิคและคุณภาพ ตัดต่อเพื่อดูความต่อเนื่อง ความยาวในแต่ละช็อต ให้ตรงกับเนื้อหาตามบทเท่านั้น ตัดต่อแบบออนไลน์ เป็นขั้นตอนที่นำข้อมูลรายละเอียดจากวิธีออฟไลน์ เพื่อจัดทำเทคนิคพิเศษ เช่น ซ้อนตัวอักษร พลิกเปลี่ยนภาพ ดิสโซลฟ์ไว้ จัดทำไตเติ้ล เครดิตท้ายรายการ เพื่อแสดงความรับผิดชอบผลงาน และเป็นประวัติไว้สืบค้นได้ บันทึกเสียงบรรยาย เสียงประกอบ เสียงดนตรี โดยเน้นคุณภาพที่สมบูรณ์และถูกต้องก่อนที่จะนำไปใช้งานตามวัตถุประสงค์ต่อไป